สวัสดีครับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับสำหรับ
สวัสดีค่ะ
รอบที่1 2 3 4รอบที่5นะครับ
รอบที่5แล้ว
ประมูลของชิ้นรอบที่5นี่โอ้โหเยอะแยะเลย
ครั้งนี้ใหญ่มากต้องช่วยกันหน่อยนะคะ
มาดูก่อน นี่ พ่อต้องยกลุก นี่
เยอะมากใหญ่นะคะความจริง ใหญ่พอสมควรเลยแหละ
โอ้เยอะเลย
เหมือนเราจะออกกำลังกายได้
ใหญ่มาก มันกลับด้านไม่เป็นไร
มันพองนะคะ
นี่ดูอะไรไม่รู้อยู่ข้างในเนี่ย
เยอะแยะแล้ว
ไม่โฟว่าอะไรเนี่ย
ของจะแตกไหมคะ
นี่
มีโอ้โหเท่ากับ2เก้าอี้นะคะ
ส่งเก้าอี้ อะไรส่งเก้าอี้อะไรนะคะ
นี่สองไง
อ่ะเรามาเตดู มาเตบอก
มาแกะกันเลย
แกะดูนะครับว่าข้างใน
กล่องใหญ่มา
มีอะไรมั่ง
ก
จะครบสินค้า ตามที่เราได้ซื้อมาประมูลมาหรือเปล่ารู้สึกว่าประมาณสัก30กว่าชิ้นนะครับ รอบนี้ประมาณ30กว่าชิ้น
เยอะ เยอะมาก
นะครับ 30กว่าชิ้นเรามาดูว่า แกะดูว่ามันครบหรือเปล่า มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ
ว้าว
เห็นไหมครับ ค่อยแกะ เยอะกล่องใหญ่มาก มีอะไรพิเศษหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ใหญ่ไหมพี่โฟ
แล้ว ใหญ่มากค่ะอันนี้น่าจะยกไม่
นี่เลิกเรียนมานะครับเด็กๆเลิกเรียนผมก็เลิกที่ทำงานมา
อะไรอะไร
แล้วก็ได้ของมาแล้วก็มาเปิด
อยากลุ้นอยากลุ้น
นะครับ อยากลุ้น
ลุ้นเลยลุ้นเลยลุ้นรับของ ยังไม่เจอยังไม่เจอ อยู่ข้างล่างแน่นอน มากันเลย ไปยังกันเล
นี่
ย เยอะมาก
เยอะแยะมาก
เยอะมาก
เอามาดูกันนะครับเดี๋ยวจะให้ดู คร่าวๆก่อน เนี่ย
เยอะมากค่ะ
อ่ะ
มันยังมีข้างล่างอีกนะคะ
โอ้
ว้าว
30กว่าชิ้นนะครับ
ได้มาอีกแล้ว
30กว่าชิ้น เยอะแยะเลย
เยอะแยะมาก
อ่ะ เรามาดูทีละอันทีละชิ้นดีกว่า
โอเค ทีละชิ้นเราเอาวางตรงพื้นไหมคะ ไม่ต้องวางตรงพื้น
วางกัน เอามาข้างล่างลง เอามาทีละอัน มา
เยอะมาก
เดี๋ยวมัน
ชิ้นที่หนึ่ง
มี
ชิ้น
นี่ไงนี่
มันมีอันที่อาจจะซ้ำกัน
รายการที่เขาบอก มีผู้ช่วยอีกคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ผู้ช่วยเขา
เอางี้ไหม ให้ผู้ช่วย
นับดู
ทำ
ว่ามันครบ30กว่าชิ้นไหมนับดูก่อน
แยะ แยะ ชิ้นที่หนึ่ง
อ่ะ ชิ้นแรกอะไร <laughs> กระเป๋า ถือ อะไรไม่รู้เนี่ย
อเนกประสงค์
เนกประสงค์ใช่ไหม เป๋าถือเนกประสงค์ครับเล็กๆนะครับ หนึ่งชิ้นชิ้นแรกนะครับ ไป ชิ้นที่สอง
ชิ้นที่สอง
อะไรเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
แว่นตา ตลับอะไรเนี่ยดำๆพี่โฟ
ไม่รู้
นี่ไงแว่นตา
แว่นตา
แว่นตาอะไรไม่รู้เนี่ย
อุ้ยกันแสงได้ด้วย
ไม่มี
ใส่เลยใส่เลย
เลยเหรอ
ตาอะไรรู้เนี่ย ตาสุดหล่อ
ขอเลยค่ะไม่หล่อ
แว่นตาอุ้ย เก็บก่อนนะครับได้แว่นตามาหนึ่งอันหนึ่ง
หนึ่งอันอันนี้ไม่ซ้ำ
อันนี้อันที่สองละชิ้นที่สองแล้วครับ ธรรมดานะมากเลยแว่นตานะครับ
จริงด้วยจริงด้วย
มูลกันมา ขำๆ
ทำค่ะ
เรียบร้อยอ่ะ
อย่าโยนอย่าโยน
ไป อันที่สาม
มา ชิ้นที่สามแล้วเหรอเอาไป
อะไรพี่โฟ present อ่ะ
มันคือ ไ
ขอดูรายการหน่อยครับ
ข่ วัดอุณหภูมิ น่าจะใช่นะคะ เป็นเอาลงกับหม้อนี้นะคะแล้วก็ จะวัดอุณหภูมิได้เลย
อุณหภูมิอะไร
อุณหภูมิของไข่
เหรอ
ต้ม
เขาประมาณว่าไอ้ตัวนี้ก็คือการ ไอ้ตัววัด มันจะมีเวลาเราต้มไข่ครับมันจะบอกสีบอกอะไร นะครับว่ากี่สี ข้างในของไข่ที่เราต้มเนี่ยมันเป็นไข่มอนแดงไข่สุกไข่สุกปานกลางไข่ลวกอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะบอกในสีข้างในเนี่ยครับ เราเอาต้มพร้อมๆกับไข่ เราจะเช็คได้ว่าข้างในไข่มันเป็นไข่มะตูมไข่แบบสุก ไปเลยหรือว่าไข่แบบประมาณว่า กลางๆเละๆอย่างเงี้ยครับข้างในนะครับ
มา
ก็ใช้วัดได้นะครับอันนี้ตัวนี้หนึ่งอัน
โอเค
โอเค
ชิ้นที่สี่
ชิ้นที่4นะครับเป็นตัวจับมือถือ ทั่วไปนะครับมือจับมือถือทั่วไปนะครับอ่ะ ต่อไป
ต่อไปต้องอันนี้อีกแล้ว มันคือ
อะไร
ที่เป่าลมเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้อันนี้เป็นตุ๊กตาล้มลุกนะครับ
เอาลง
ล้มลุกแล้วเป่าลมครับเป่าลมไว้ต่อย นะครับขนาดก็ประมาณนะครับ ไว้เด็กๆเล่นกัน
โฟกัส
เด็กผู้ชายนะครับ
โอ้
ได้มาหนึ่งอันละพี่โฟไม่ต้องเอามา อ่ะเสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งชิ้น
โอเค
ชิ้นที่เท่าไหร่ละ1 2 3 4 5ชิ้นที่6
อีกแล้วอ่ะ
ชิ้นที่6ก็เป็น ไขควง8อีกหนึ่งเหมือนกันนะครับมาข้างใน นะครับเหมือนครั้งที่แล้วเลย
เหมือนกันเลยนะคะ
นี่ครับ
แต่เราไม่แกะดีกว่า
ก็อยู่ในแพ็คในซีนของ พลาสติกกระหอมนะครับ ได้มาอีกแล้วนะครับ
ไม่ต้องแกะนะคะไม่ต้อง
เรียบร้อย
มา
ชิ้นต่อไป
ชิ้น
อ๋อ นี่เขาเรียกเป็นผ้า คลุมรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ผ้าคลุมรถมอเตอร์ไซค์ เห็นไหมพี่โก ก็ ใช้งาน ในการคลุม รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่รู้ว่าคันใหญ่ได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าใช้คลุมประมาณนะครับ ตามรูปเลย โอเคนี่ก็ประมูลได้นะ
ดู
อ่ะ ต่อไป
มา ชิ้นกันเลย เป็น
อะไรเนี่ย
ชิ้นที่น่ารักมากคือ
ขันน้ำเหรอ ตักน้ำอาบใช่ไหม
โถ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คือโถฉี่เด็ก
เออ
โถฉี่เด็ก
โถฉี่เด็ก โอ้โห ข้างในก็จะเป็นเนี่ยเหมือนกับโถฉี่ในห้องน้ำแต่มันขนาดเล็ก เป็นพลาสติกนะครับ เอาไว้ติดกับผนังใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ติดผนัง นะครับ ของเด็กเนี่ยเป็นรูป
นี่
อะไรนะกบเคโล
กู คิโล
เออ นี่ก็ประมูลได้อ่ะ เก็บไป
อ่ะเก็บไม่ต้องไปมัวเล่น
ต่อไป
ต่อไปชิ้นนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ ช้อนส้อมเมื่อกี้เห็นอยู่ นี่ไง
เป็นรูปช้อนส้อมนะครับแล้วก็ตะเกียบข้างในเป็นอะไร
ช้อนส้อมตะเกียบ
เป็นชุดตะเกียบ ชุด ช้อนสแตนเลสนะครับ อ๋อ
ยาวมาก
เล็กๆนะครับ ไว้พกพาขนาดพกพาไป
ไปเที่ยว
ค้างแรมที่ไหนครับ ก็เอาไปได้เป็นของส่วนตัว เป็นชุดนะครับ ใส่กระเป๋าเรียบร้อยครับ เก็บ ก็โอเค
รู้สึกจะถึงแล้ว
นะครับ ต่อไป
ชิ้นที่
เป็นนาฬิกา
อีกแล้วดิจิตอล
อีกแล้วครับท่านดิจิตอลนะครับ
แต่ว่าเป็นสีชมพู
สีชมพู เขา ทำยังไงเนี่ย
อันนี้นะคะเป็นสีดำ
นี่ไงมันมีปุ่มนะครับเห็นไหมครับ ครั้งก่อนได้สีดำนี้ อันนี้ได้สีชมพูปุ๊บ กดปุ๊บ ก็จะมีนี่เลขขึ้นมาแล้ว
เวลาไม่ตรง
เวลาไม่ตรง
เป็นอะไร
เดี๋ยวหาวิธีการ อ๋อ ให้น่าจะเป็นขอบสีขาวนะครับ กด ก็ขึ้นเวลาขึ้นมานะครับ ก็ดูเวลากันไป เป็นทันสมัยครับ
โอเค
นี่
อ่ะ
นาฬิกาสวยหรูครับ เด็กๆชอบ
เหมือนกัน
ใส่ไปโรงเรียน
มาชิ้นที่เท่าไหร่แล้ว
ชิ้นที่เท่าไหร่ นับด้วยครับพี่น้องนับด้วย
นับด้วย นับด้วย
11 ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่11 เป็นเนี่ยปากกาลบ
อีกแล้ว
รอยขีดข่วนบนรถนะครับ ครับคล้ายๆแบบ
ปากกาเมจิก
ปากกาเบจิกก็โอเค
ได้มาชิ้นที่2แล้ว
เก็บละ 12
2
นี่12เป็นมีดสับประมาณมีดสับอะไร
ยังไม่ออกเลย
ใช่ไหมเป็นมีด นะครับเป็นมีดสับ
ตกใจ มีดสับปลา
หั่นผักอะไรอย่างเงี้ยครับ คมไหมเนี่ยโอ้คมคมครับคม นี่ก็จุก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 
อย่าเลย
นะครับ นี่ก็ประมูลได้นี่ชิ้นที่12แล้วนะครับ มาดูชิ้นต่อไปผู้ช่วยใส่ให้ดีหน่อย
ชิ้นที่ 13
13 เอาดูดิ
น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ
น้ำยาปรับผ้านุ่มอย่างนี้ก็ประมูลมาเพื่อ
มาใช้
กลิ่นหอมสะอาด มันเป็นน้ำยาซักผ้าครับ
นี่คืออะไร
นะซักผ้า
ไม่ใช่
ได้มาแล้วนะครับเก็บไปชิ้นที่13ละนี่คือชิ้นที่ 14อะไร
ชิ้นที่14
5,400 เขาเรียกว่า power bank นั่นเองนะครับ
Power bank เหรอคะ
5,400 มิลลิแอม
ระวังผมค่ะ
ขอเขายืมกันไกลนะครับ เด็กๆนะครับที่ได้มาเป็น
ใกล้
power bank ดูที่ข้างในมันจะโอเคไหม ดูได้สินค้าที่มีคุณภาพหรือเปล่ามีอะไรบ้างนี่ไง ได้เป็นสาย USB ทั่วไปในการชาร์จนะครับ สั้นๆแล้วก็จะมี
นี่
ข้างในก็จะเป็น นี่
ผักกวาดด้วย สายสีขาว
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งมีสายสีขาวใช่ไหมพี่โฟ
ใช่แล้วค่ะ
สายสีขาวข้างในก็ผมก็แกะออกมาให้ดูนะครับ นี่ครับเป็น power bank ดีๆนี่เองนะครับ ไม่รู้ว่าชาร์จได้นานแค่ไหนนะครับแต่ว่าน่าจะ เล็กๆครับบางด้วย กดตรงไหนเนี่ย นี่เห็นไหม ถ้ามีไฟขึ้นมาแล้ว นะครับใช้งานได้นะครับ
เลย
โอเคเก็บไว้
เก็บไว้
ผู้ช่วยเก็บไว้ นี่คือชิ้นที่เท่าไหร่
ชิ้นที่ 14
เดี๋ยวก่อน
น่าจะ
13ใช่ไหม
1 2 3 10 5
นี่เหรอ15
1
อันนี้น่าจะเป็น14แล้วนะครับ
9 10
เท่าไหร่ ชัวร์
1 2 3 6
น้ำหนักมาก
7 8 9 10 11 2 3 4 10
นี่เป็นชิ้นที่15นะครับจำด้วยนะครับผู้ช่วยผู้ช่วยขี้ลืมจริง
ไม่ช่วยกินเลย
ใช่ไหม นี่คือชิ้นที่15เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยพี่โฟ ไม่รู้อะไรเนี่ยประมูลอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวก่อนอ๋อ เป็นตลับกระจก ตลับกระจกนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย ทั่วๆไปสวยงามบานไทย ครับนี่ชิ้นที่15ใช่ไหม15ชิ้นต่อไป
ชิ้นที่16ได้มาอีกแล้ว
เอามาเอานาฬิกามาอีกแล้วนะครับเยอะแยะเลย
3 อันเลย
ได้นาฬิกามาอีกแล้วครับ
เย้ได้3 อัน
นี่ชิ้นที่ 16นะครับ
มา
มาชิ้นที่17
ชิ้นที่17
ชิ้นที่17เป็นสายชาร์จ แบตนะครับไว้ติดรถไว้นะครับเวลารถสตาร์ทไม่ติดใช้งานได้ เป็นขนาด200 แอมป์ นะครับ200 แอมป์ ก็ใช้งานได้นี่ชิ้นที่เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวใส่
ลืมอ่ะ
ชิ้นไม่
9
16นะครับ16นะครับเรียบร้อยไปแล้ว ชิ้นที่17คือ
17
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
ดูก่อนนะคะ
น่าจะเป็นเก้าอี้สนามครับเก้าอี้พับ
จริงเหรอ
ที่นั่งได้นะครับเก้าอี้สนาม
นี่
ชิ้นที่17ผู้ช่วยชิ้นที่17นะครับ มาดูว่าใช้งานยังไงก็แกะ
อย่าลืมนะจ๊ะผู้ช่วย
ออกมาปุ๊บก็กาง
เก้าอี้มันเล็กจังเลย
ไว้นั่งนะครับ
ใครนั่งได
นั่งตรงนี้นั่งตรง้นี้เห็นไหม ก็เนี่ยไขว้อย่างเงี้ยครับไขว้อย่างนี้แล้วก็นั่งเลย
เล็กมาก โอ้โห
นั่งกลางสนามแทนกอล์ฟอะครับ แทนที่นั่งเล็กๆแล้ว นั่งได้ทุกที่นะครับเวลาไปเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ตกเบ็ดตกปลาอะไรเงี้ยใช้งานได้ อ่ะ เก็บชิ้นที่10เท่าไหร่17
17 ชิ้นที่ 18ได้หูฟังมา
17 ผ่านไป ชิ้นเท่าไหร่นะ
18
18หูฟั
หูฟัง
งสีอะไรเอ่ย นี่เป็นสีฟ้า
นี้ อีกแล้ว
ได้มาอีกแล้วนะครับหูฟังสีฟ้านะครับ โอ้โหนี่ชิ้นที่18โอเค ชิ้นที่19
ชิ้นที่19ก็คือ
อะไร
ชุดไข่ควง
ชุดไขควงนะครับ32
ได้มา2อัน
นะครับหัวมี32อันนะครับ
ไขควง
เล็กๆกระทัดรัด นี่ชิ้นที่19นะครับชิ้นที่ 20โอ้โหนี่เป็น
20 ได้มา
ซีนนะครับซีนขนาดเล็ก ไว้ซีนถุงอะไรอย่างเงี้ยครับ ชิ้นที่20นะครับโอเค
ชิ้นที่21
21 เป็นมือถุงมือ ทำการเกษตรมันมีปลายแข็งๆด้วยนะครับ ชิ้นที่21นะครับไปดูข้างในกัน
เดี๋ยวดูเลย
ข้างในก็จะเป็นนี่ ดึงออกมาโอ้เหมือนอะไรอะ เหมือนปีศาจถุงมือปีศาจอะแข็งๆอะ
ขอจับหน่อย
นี่ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย โอ้แข็งมาก
เป็นถุงมือ หยาบๆทั่วไปครับ ก็มีกาวมีอะไรแล้วก็มีอีกด้านหนึ่งก็จะมีเป็นพลาสติก ไว้ เหมือนกับนกเหยี่ยวอะครับเหมือนมือนกเหยี่ยวไว้คูดดินไว้อะครับตัวเนี้ย ชิ้นที่21ใช่ไหม
โอเค
เก็บไว้ผู้ช่วยเก็บไว้ 21แล้วครับ
21 21
ชิ้นที่22
22
เอาง่ายๆดิ
อันนี้เลย
22นะครับ
22
นี่เป็นเขาเรียกว่าที่บีบอลูมิเนียมของ ที่บีบอะไรนะ ครับที่บีบมะนาว ส้มก็ได้
สแตนเลส
สแตนเลสนะครับ เห็นไหมครับ นี่ชิ้นที่22ใช่ไหม ชิ้นที่23
23ก็คือ
เก็บไว้ดีๆเก็บไว้ดีๆ
กระเป๋าถือ
เดี๋ยวก่อนสิ เป็นกระเป๋าถือนะครับเล็กๆนี่ถือลองถือดิพรีเซนเตอร์หน่อยสินี่ นะครับชิ้นที่23เป็นกระเป๋าหนังนะครับเป็นยางมั้ง ก็ น้ำหนักก็พอสมควรนะครับ ชิ้นที่24ใช่ไหม
ไป
24คืออะไรเนี่ย
หมอนรองคอ
อ๋อเป็นหนอนรองคอเป็นหมอนเป่าลมครับรองคอ
หมอน
นะครับก็จะมีมันประมาณเนี้ยนะครับนุ่มๆนุ่มๆหน่อย นุ่มๆหน่อยนะครับเป็นแพ็คมาอย่างดีเลย ก็ใช้ได้อะชิ้นที่20เท่าไหร่นะ
20เท่าไหร่แล้ว
24แล้วนะครับนี่25
25
เขาเรียกว่าเป็น ที่ดูด มือถืออะไรเงี้ยตรงกระจกครับที่ติดกระจกไว้กระจกรถนะครับ แล้วก็เป็นคล้ายๆกับตีนตุ๊กแกครับ ถ้าโทรศัพท์เอามาใส่ตรงนี้ครับ ติดไว้รถไปดูเส้นทางอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ อ่ะ อันนี้ชิ้นที่เท่าไหร่
15
26
ชิ้นที่26เป็นชุด ไขควง
1 2 3
มันจะครบเนี่ยนับผิดนับถูกเนี่ย เก็บ แล้ว27เป็นไร
คือ สายสะพายหัดเดิน
อ๋อสายสบายหัดเดินสำหรับเด็กนะครับ ก็ได้มาอีกชิ้นนึงแล้วนะครับในประมูลได้ใช่ ชิ้นต่อไปชิ้นที่28เป็นที่หนีบ ผม ทั่วไปนะครับ ข้างในก็โอเคของมีครบนะครับข้างในนี้ ไม่ดึงออกมาแล้วนะเร่งเวลาหน่อยนะครับ17นาทีละอ่ะ ต่อไป ชิ้นที่29ใช่ไหมเป็นกระเป๋าใส่รองเท้าครับ เป็นที่ใส่รองเท้าอะครับเก็บไว้ใต้เตียงอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ก็เป็นกล่องเป็นช่องเป็นซ่องใส่รองเท้าเก็บไว้นะครับ
เอาไป
ในตู้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับตามรูปเลยอันนี้29นะครับก็โอเค
เฮ้มา
30
ไม้กายสิทธิ์อีกแล้ว
เอาได้อีกแล้วนะ ใหม่แล้วประมูลมา3ชิ้นแล้วนะครับเนี่ยตั้งแต่ประมูลมาที่ประมูลครั้งที่5แล้วอ่ะ30
3 ชิ้นแล้ว
31
นะ
หมดแล้วไหม31นะครับ
เดี๋ยวค่อยเอา
ชิ้นที่31เป็นเขาเรียกว่า
มุ้งครอบเด็ก
มุ้งครอบเด็กสีฟ้ารอบที่แล้วได้สีชมพูรอบนี้สีฟ้า
คราวที่แล้วได้สีชมพู
หนาด้วยนะครับก็โอเคเลย ใช้ได้ครับตอนนี้
ตื่นเต้นอันนี้มาก
ชิ้นสุดท้ายใช่ไหม สุดท้าย
ตื่นเต้นมาก
เป็นไรอะ present หน่อย
พายเฟสค่ะ
ยังไง
ดีใจ
มันคือ
ของเล่น หมดแล้ว
หมดละ เป็นของเล่นของเด็กๆไม่รู้เล่นไงนะครับมีหน้านะครับแล้วก็อะไรอ่ะ
เขาสอนวิธีเล่นด้วย
โปะ อ๋อมีพี่เล่นใช่ไหม เนี่ยให้ของลูกสาว ซื้อเองเก็บเงินซื้อเองประมูลเองแล้วเนี่ย ได้มันละ สรุป
เย้
32 ชิ้น
32 ชิ้น
ได้ครบ ทุกชิ้นนะครับแล้วก็มีคุณภาพก็ตามราคาที่ประมูลแต่ว่า
ครบ
ก็โอเคครับ5 ครั้งแล้วใช่ไหม ประมูลมาได้5
ค่ะ
ครั้งแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีรอบที่6ที่7ที่ประมูลได้ก็จะมา present เก็บข้อมูลไว้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ พอละนานลงไปเดี๋ยว
โอเค
จะเบื่อผู้ชมจะเบื่อเข้าใจไหม
โอเค
อันนี้ก็ครบสินค้าของ chilindo นะครับประมูลนะครับ
แล้ว
ประมูลได้ละแต่ว่า
อย่าเพิ่งแกะสิ
ยังไงก็ ติดตามกันนะครับช่องนี้นะครับด้านล่างนี้นะครับ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
กดอะไรนะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย